แกรมมี่โกลด์ที่สุดแห่งปี อัลบั้มรวมที่สุด สิบห้า เพลงดังตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครบทุกอารมณ์ ครบทุกความรู้สึก ครบทุกจังหวะของดนตรีที่น่าฟัง
ฉันรักผู้ชายใดครั้งละคนอยู่ต้องทนเจ็บ จบต้องทนเหงา
ตรงนั้นคือหน้าที่ แต่ตรงนี้สิคือ
อัลบั้ม แกรมมี่โกลด์ที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับ สิบห้า บทเพลงที่เป็นที่สุด จากศิลปินที่อยู่ในใจคุณมากที่สุด รวบรวมไว้ในอัลบั้มที่คุ้มค่าที่สุด พิเศษกับปฏิทินต้อนรับปีใหม่ วันนี้ในรูปแบบ ซี ดี วี ซี ดี และ ดี วี ดี ที่ร้าน Imagine ร้าน ซี ดี ชั้นนำทั่วประเทศ และสั่งซื้อได้ที่ช้อปปิ้ง แปดพัน โทร ศูนย์สอง หกสี่ห้า แปดพัน ดาวน์โหลดได้ที่ ดอกจัน หนึ่งสองสาม เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์